สวัสดีครับกลับมาพบกับผมในช่องชีวิตในไต้หวันแอนไร่สามพี่น้องเกษตรผสมผสาน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่เฮาสิได้ถ่าย ทำในไต้หวันเด้อครับเด้อเพราะว่ามื้อนี้ ก็ที่ เดินทางกลับบ้านแล้ว จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเลยเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็ ใบมะกรูดเฮาก็ งามงามคักแล้ว เงาะกำลังเป็นดอก เงาะอื่นทั้งนี้กำลังเป็นดอกปลูกมาสี่ห้าปีแล้วเป็นดอกแล้ว ก็สิบ่ได้อยู่กินละ เบิ่งให้คนใหม่ดูแลรักษาไว้ มื้อนี้เดินทางออกไปกับประมาณสามโมงรถสิมารับ ก็สิบินมื้อเช้าเจ็ดโมงเช้าฮอดบ้านก็สิเมืองไทยก็สิประมาณห้าโมงสี่โมงกว่าห้าโมงนี่ล่ะ จังใดก็ คอยติดตามรับชม ในทางช่องนะครับเด้อ ไป พร้อมแล้วกับ ไปแต่งตัวกันบัดนี้ สวัสดีครับ นี่ก็คนรถไปฮับมาแล้ว รอจาก สี่โมงเช้าสี่โมงแลง มาฮับตอนหกโมง นี่คือสถานที่ ที่ คนรถเอามาไว้รอไปบินมื้ออื่นตีสามจังสิมาฮับว่าซั่น สถานที่ มีแต่ลาย ลายมือ ภาพ จิตรกรฝาผนัง <laughs> มีทุกอย่าง มื้อนี้พักอยู่นี่ก่อน ตีสามคนจะมาหับ <coughs> ไปหาซื้อของมากินจากเซเว่น ใส่หิวข้าวว่าซั่น ถ่าอยู่แต่เช้าพุ่น นี่มื้อนี้สินอนห้องนี่ล่ะ กับลูกชายสองคน <coughs> สถานที่ บ่รู้ว่าสิมีเหียดมีหยังบุนอนหลับบ่บุนี่ อ่ะ เบิ่งภาพบรรยากาศ ก็จะประมาณนี้ ขอตัวกิน อาหารเย็นจักแป๊บหนึ่งกัน เอาไว้พบกันที่สนามบิน มื้ออื่นเช้า ครับผม อ่า สวัสดีครับที่นี่สถาบิน สนามบินเถาหยวน เช็คอินเรียบร้อยแล้ว กำลังเดินทาง รอขึ้นเครื่อง เครื่องจะออกเวลาเจ็ดโมง พอดีครับถึงไทยประมาณ สี่โมงเช้า ผ่านมาด้วยดีกระเป๋าก็ได้ เสียค่า น้ำหนักเพิ่ม สามพันห้าร้อย ล่ามบริษัทบ่ จองน้ำหนักให้หลาย น้ำหนักจำกัดอยู่ยี่สิบสามกิโล บ่จองน้ำหนักให้หลายก็เลยได้เสีย เพิ่ม สามพันห้าร้อย สองคนกับลูกชาย แย่เลย งานนี้ เอา อีกสักครู่ไปพบกันที่ รอขึ้นเครื่อง ภาพบรรยากาศ สนามบิน เทาหยวน มันคือเครื่องที่เราสิบินกลับไทย ประมาณสิบโมงฮอดเมืองไทยละ เครื่องของไชน่าแอร์ไลน์ เครื่องขนาดสี่เครื่องยนต์ ไม่ได้สองเครื่องยนต์ ประมาณ ขนาดสองเครื่องยนต์ ก็จะ ประมาณนี้ไต้หวันหนาวเดี๋ยวนี้ฝนตกพร้อม มีเครื่องไปประเทศเดียวผมกำลัง โหลดกระเป๋าสัมภาระอยู่ ของ ลำลำนี้ที่ไปเมืองไทย แล้วพบกันที่สนามบินสุวรรณภูมิ ถึงแล้วครับ ที่นี่สุวรรณภูมิ เมื่อนี้ลูกสาว กับลูกสะใภ้มารับอ่า <laughs> สถานีต่อไปรับกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว สถานีต่อไปก็สถานีนานาชาติอุดรธานีบัดนี้ โอ้ หิวข้าวครับเข้าบ้านได้กินแตะบ้านนี่ <laughs> ไป พร้อมแล้วก็ ไปต่อเครื่องไปลงอุดรเลยครับ อ่ารอเช็คอินไปอุดรครับ บรรยากาศ คนหลายขนาดเลย ลูกสาว ลูกชายครับ ว่าที่ลูกสะใภ้ จากโมงนี่ วันนี้ลูกสาวมารับ บรรยากาศคนหลายขนาดเลย สนามบินอุดรธานีต่อไป อ่ะ ติดตามรับชมเลยนะครับ มาแล้วครับเครื่องไปลงที่อุดร ลำไทยอินเตอร์ของเรา กำลังเข้าเทียบชานชาลา เครื่องลำนี้แหละที่จะไปลงสนามบินนานาชาติอุดรธานี สถานีต่อไป รอขึ้นเครื่อง เอ้ย ภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ ก่อนไปอุดร ถึงแล้วครับอุดรบ้านเรา หมดสภาพเลยลูกชาย ลูกสาว ยาดมคนละหลอด ถึงอุดรโดยสวัสดิภาพ สถานีต่อไปคือบ้านเรา เออรอรับกระเป๋าครับ ด้านปรุงอันนั้นไว้สักเกินแม่พาไปเอากระเป๋า ตอนนี้แม่บ้านครับ ลูกชาย ยืนกอดเอิกอยู่ข้างนอกรอรับอยู่ข้างนอกครับ แม่บ้านมาก่อนเดือนกว่า ตอนนี้ แม่บ้านพาอยู่ข้างนอก ฮะ เอาไว้พ่อกันข้างนอกบัดนี้รอรับกระเป๋าจักแป๊บหนึ่งก่อน ถึงแล้วครับอุดรบ้านเรา หมดสภาพเลยลูกชาย ลูกสาว ยาดมคนละหลอด ถึงอุดรโดยสวัสดิภาพ สถานีต่อไปคือบ้านเรา เออรอรับกระเป๋าครับ ด้านปรุงอันนั้นไว้สักเกินแม่พาไปเอากระเป๋า ตอนนี้แม่บ้านครับ ลูกชาย ยืนกอดเอิกอยู่ข้างนอก รอรับอยู่ข้างนอกครับ แม่บ้านมาก่อนเดือนกว่า ตอนนี้ แม่บ้านพาอยู่ข้างนอก ฮะ เอาไว้พ้อกันข้างนอกบัดนี้รอรับกระเป๋าจักแป๊บหนึ่งก่อน เออ วันนี้แม่บ้าน แม่บ้านมารับรอรับ แม่บ้านกับลูกชายล่า ลูกชายล่า เอากล่อง ใหญ่ แม่บ้านครับเต็มจอเลยครับ เอาเฟี้ยวด้วย เอาเฟี้ยวนี่ ลากไปทั้งตัว ไป ไปกลับบ้านเราบัดนี้ ไปข้างนอกเลยก็เอาทุกไปพุทธตัว ไปทุกไปหารถพุ่นน่ะ ไปไปหารถกำลังหน่อยดิ ถึงอุดรบ้านเราแหละ กลับสู่ บ้านเราอย่างปลอดภัย โอ้นสุกไปหารถพุ่น รถยี่เท่ละเจ๊ ไปเฮ้ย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 ลงเฮ้ย มามามา คือของเธอละ สองดอก ไม่ดอกไป ลูกชาย ลูกชายคนเล็กแต่ตัวใหญ่กว่าเพื่อน <laughs> จากไป สิบกว่าปี ตอนนี้ ตัวใหญ่ที่สุดแล้ว <laughs> ฮะ ไปพ้อกันที่บ้าน บาดนี่ เอา ครับบัดนี้กลับมาฮอดบ้านฮอดเฮือนละ ภาพบรรยากาศ ต้นมะพร้าว นี่เป็นต้นมะพร้าว ไอ้กะทิ นี่ สั่งมะพร้าวกะทิมาไว้ ก็ใหญ่เติบละ นี่ก็ที่เป็น ขนุนพันธุ์แดงสุริยา นี่ก็ที่เป็น หมากไก่ละมุด พันธุ์กระสวยมาเลย สั่งมาปลูกทดลองไว้ตัวนี้ก็เป็น แดงสุริยากำลัง ติดไอ้ กำลังเป็นหำ ซึ่งนี่ก็ มะพร้าว น้ำหอม กับมะพร้าวไอ้กะทิ ซุ่มนี่ อันนี้ก็จะเป็นต้น ทุเรียน ทุเรียนขาดน้ำบ่ได้ดูแลรักษา ก็สิบ่งามปานใดเดี๋ยวนี้กำลังแตกยอดมาใหม่ ต้นนี้ก็ทุเรียน ต้นนี้ก็ทุเรียน อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม คิดว่า น่าจะ อาจจะแท่งจันทร์ปีปีนี้ ว่าใหญ่คักขนาดเลย นี่ก็ ทุเรียนต้นนี้ก็เป็นดอกแล้วเริ่มเป็นดอก แต่คือว่าคือบ่จับดอกเขาบ่จับดอก ดอกร่วงแล้ว นี่พี่น้อง ดอกทุเรียน มันเพิ่งจะเริ่มเป็น ก็เป็นสัญญาณที่ดี ว่ามันที่ เป็นอยู่แต่ว่า ส่งมีห้อยจอห้อยอย่างละ แม่งจอเพิ่งได้บุ เบิ่งได้มาอยู่บ้านดูยังแล้วก็สิได้ดูแลรักษาบัดนี้ ได้ดูแลรักษาดีๆ โอ้ เบิ่งมะพร้าวซุมนี้ มีแต่แนวอยู่แนวกินสั่งมาปลูกไว้ ปลูกซุมนี้จะเป็น ทดสอบเอามาทดสอบเบิ่ง ว่ามันดีนั่นบ่แต่ว่าซุ่มซุ่มอยู่หน้าอยู่ไร่ สามพี่น้องที่สิเฮ็ดไร่สามพี่น้อง มีร้อยกว่าต้นก็งามหลายแล้ว เอา เอา ส่วนคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้ด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ